ใหญ่จริงมีรถแต่งตัวส่วนตัวด้วย ทหารทุกคนทำความเคารพ จ่า
ว่า
ทำความเคารพดิ
ทำไมอ่ะ
เอาก็เขาพลเอกจ่าแค่จ่า
เออ
แล้วไง
ก็ต้องทำความเคารพเขาเขายศใหญ่กว่า
ไม่ใหญ่กว่า
ก็จ่าแค่จ่าเขาพลเอก
ไอ้นี่ก็พลทหารทั่วไปแหละแต่มันชื่อไอ้เอก
อ้าว
เลยเรียกมันพลเอก
เฮ้ย พลแมวน้ำ
พลเอก
เนี่ยแต่งหน้าเป็นแมวน้ำ
ลายพรางลายพราง
เดี๋ยวนี้นั่งแต่งตัวคนเดียวด้วยดังจัง
เออ
พร้อมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
ไงครับ
จ่าทหารไว้หน้าม้าได้ด้วยเหรอครับ
อันนี้เขาพรางตัวเขาเป็นหน่วยซุ่มยิง
เหรอ
ใช่
คอมแบทเหมือนรองเท้าเทศบาลเนาะ
อันนี้มันเป็นรองเท้ารุ่นใหม่เวลาเหยียบกับระเบิดขาจะไม่ขาด
อ่า
สงสัยอะไรอีกไหม
ครับ
ทำไมใส่สีนี้ล่ะครับจ่า
อะไรนะ
ทำไมใส่สีนี้
ทำไมใช้สีนี้
ใช่
เขาเป็นทหารอากาศที่ไปฝึกที่อเมริกา
อ๋อแต่จ่าเป็น
ทหารบก ทำไมมึงสงสัยแล้วก็ตาม
อยู่ด้วยกันได้ไง
นี่เป็นคนฝึกเขา เตรียมรับสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
ได้ครับ
แล้วฝึกยังไงอ่ะ
เยี่ยม ยัง โอ้ หิมสลาง
โอ้
โอ้
19มึงร้องเพลงนี้ปะเนี่ย
ไม่เก่งเหรอ
ผม พูดกับเพื่อนครับ
อ๋อแล้วไป อย่ากวนสมาธิ
เดี๋ยวเพี้ยน
เขากำลังร้องเรียกวิญญาณพ่อมาเข้าแก้วอยู่
ไม่ได้เล่นผีถ้วยแก้ว ไทยเดิมใช่ไหม
โอ้ยน้ำ โอ้
มอนร้อง
ปฏิบัติ
เฮ้ย
อ๋อ
เก่งมากเลยจ้า
เก่งไหม
ขอดูอีกรอบทบทวนความจำ
ขอดูอีกรอบ
อยากเห็นครับ
อ๋อประสบการณ์
เตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
ครับ สุดยอดเลยอะยากนะเนี่ย
เก่งไหม
全有我娘娘我怎么样？娘娘我呀，爷爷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 爷。
เดี๋ยวเมียอยู่เวียดนาม
呀呀呀呀！哎呀，我呀呀呀，多的呀！哎呦，呀呀呀呀呀！北边叫乔江，星期一我错，我讲左一左王左，王左王跑有劲啊！
มีความคิดด้วย
我讲呀，穷样样样呀，把你们。
เฮ้ย เฮ้ย
เออเดี๋ยวล้ม
จ้าเขาเก่งมากเลยอะ
ทำไม
แต่ถ้ามันเยอะจำไม่ได้ขอดูอีกรอบครับ
เฮ้ย
ขอดูอีกรอบหนึ่ง
จำไม่ได้จริง
เมื่อกี้เขาตั้งใจเปล่าวะ
เขาจะล้มจริง
จ้าเดี๋ยวไม่มีคนขับรถตู้
ไหวไหม
ไหวครับ จ่าแบบขอแบบครูใหญ่เลยอะ
ผู้ใหญ่เลยใช่ไหม
สุดท้ายเลย
สุดท้ายเลยครูใหญ่เลยจ้า
ได้
ผมรอเลย
เราไปกัมพูชา หรือไปไหน
เฮียกูไม่ไป
หมายถึงภาษา
ภาษา
อินเดียครับจ่า
อินเดีย
ครับผม
อินเดีย จีนเราไปอินเดียเขาเรียกเจ้า
กูก็ว่าเหมือนเมื่อกี้แหละ
เอเชียเหมือนกัน
อิน เนี่ยอินนา
โอ้อีหนา
คุณนายมา
อีหนามีอีหนาด้วย
ที่หนึ่งไอ้เกียร์
หมาไอเกีย มีอีหนาด้วย
คุณนายมา อินนา
อ๋อไอเกดรออยู่
คุณจะมาเกี่ยวจะได้เจงอุณา กิตาโนอุสาเนยิยาโกอุปานากัปปู กิตานายิปานวยกิตานาอุจจายิบหาย กูให้รับคำสั่งไม่ได้มาเต้น
กูนึกมึงออกแขกใหม่เลย
ตาโพดเลย
โอ้เขาแน่นอนมากจ่าสั่งน้องมาแล้ว
อ่ะ
ขอดูได้ไหม
ขอดูหน่อย
อยากเห็นจ่าทำแต่ให้เอกสั่งอะ
เออ
มันจะเป็นบุญตากับพวกผมมากเลย ไอเอกขอเป็นภาษาไหหลำ
เอาให้หลำเลยนะ
เออไหหลำ
หำไหลได้ไหม
เฮ้ย ไหหลำ มันแลบลิ้นอะไรกูเนี่ย
ยัง นอน เตี้ยว
เฮ้ โกซิตี้
เฮ้ย ไหหลำมีโกซิตี้ด้วย
อัมตาฮี โซเลเก เย บาตาเฮ บาตาเฮ โซ เลเก บาตาเฮ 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 บาตาเฮ
โอ้ย มึงบ้าไงฮะ หายไปถึงเกาหลีไปทำหน้าเหมือน
ทำหน้ามันหล่อขนาดนี้
เข้าใจไหม
มันเป็นภาษาอินเดีย
ครับผม อินเดีย
อ๋อ
เก่งมากครับ
ขอบคุณ พลเอกอนุพงษ์เชิดโป๊ะมากไปพักได้ ไปไงพลทหารของจ่า
เก่งมากเลยครับจ่า
สุดยอดเลยครับ
ทหารจัดแถวหน้ากระดานเลขหนึ่งปฏิบัติ
ครับ
ต้องทำแบบนั้นเลยเหรอครับจ่า
ใช่เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะขออาสาสมัครหนึ่งราย
ยากนะเนี่ยทำไม่ได้อะ
9มา1 9เพื่อฝึกเป็นตัวอย่างให้เพื่อน
ไม่ทำอะไรเราทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราถอยหลังไปให้เหลือให้เขาเลือก4 คน
พลทหาร9มา1 9ปฏิบัติ
ไอ้ดุน เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเอง
เชิญ
สุดยอดว่ะมึงลูกผู้ชาย
นี่กูใจกล้าขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
ดุนวา สุดยอดเลย
พลทหารชื่ออะไร
ดุลครับ
ชื่อดุล เตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
เอาฮะ
เอียงน้ำมันยัง ออกมาแรงเอียงเว้ยเปลี่ยนนะวะนะหุยหุยหุย หุยนะบรา ปฏิบัติ
อีกเที่ยว
ฟังไม่ทัน
เอาทำไมอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง ขออีกเที่ยวเดียว
อีกเที่ยวนะ เที่ยวท้ายนะ อันนากูเลย
เมื่อกี้เอียงก่อน เอียงเริ่มทีแรก
ใช่เหรอ
เอียงซูซี
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เอียงยังมา
อ่ะเอียงเอียง
เอียงซูซีผมจำได้
เอียงสีสู้
นี่สิ
ซูซี
โทษสลับหน่อยก็ไม่ได้ เอียงซูซี วานาโอนา เอาเปรียวยาวโอ้มันจะไปเอาเอา ปฏิบัติ
ทำไมเหลือน้อยจังครับพี่แล้วผมจะทำได้ไหมน่ะ
ได้
โอ้ย
ความหมายไม่ยาว
มันไม่ใหญ่อ่ะ
ฮู้ฮู้อะฮู้
อ๋อเออลืม โอ้พวกมึงก็จำมันไม่ได้ เอียงมานาเชอานาโอเอฮู
ซูซี่
อาราอาอาปาราเยโอ อาเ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 อา อะไรอ่ะปฏิบัติ
จะไม่ใช้ไม้ตัวนั้น
เฮ้ย
เออ
เอาเลยเพื่อน
โหมันทำได้อะ
เข้มแข็งหน่อยเล่นเลย
เอา เอาหน่อย เฮ้ย เฮ้ย
เตะสูงๆ
มันรู้ได้เลย
เฮ้ย อีกสามท่าแล้ว เฮ้ย
แน่นอนว่ะ
เฮ้ยมันรู้ได้ยังไง
โชว์สเต็ปหน่อยเฮ้ยอีกนิดนึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดุนเฮ้ย ไอ้ดุน
เฮ้ยอย่าบุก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 กันอย่าบุกกันเพื่อนไปลงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนขึ้นเตียงก่อนเร็ว
ไอ้ดุน เฮ้ย
ช่วยผมก่อน
เร็วเร็วมา
ตรงนั้นมันหนัก
ไอ้ดุนเฮ้ย จ้าเอ้า เฮ้ย เดี๋ยว
หมอหมอ หมอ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 
หมอครับ
หมอช่วยทีหมอ
ครับหมอมาแล้วหมอมาแล้วว่าไงครับ หมอมาแล้ว ใครเป็นอะไรครับเนี่ยฮะสวัสดีครับ
หมอเพื่อนเป็นลม
คุณเป็นญาติคนไข้เหรอ
มันเป็นลมอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นเรื่องปกติของกองค่ายนี้
มันจะตายเปล่า ครับ
นะคุณเป็นญาติคนไข้ใช่ไหมครับ
เป็นเพื่อนรักเลย
เดี๋ยวผมดูแลให้หมออยู่ตรงนี้แล้วคุณไม่ต้องกลัวนะ
ครับครับหมอมันจะตายว่าที่มันจรเต้นเปล่า
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าตื่นเต้นเกินไปนะเดี๋ยวคุณจะแย่เอาเดี๋ยวหมอจัดการให้นะครับคุณครับ
ครับ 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 หมอตัวดูให้ดีนะหมอนะ
เดี๋ยวหมอจัดการให้
มีเพื่อนคนเดียว
คุณไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคุณจะแย่นะครับเดี๋ยวหมอดูแลอาการให้นะ
แล้วหมอดู
กูรู้แล้ว เพื่อมึงเป็นลม เดี๋ยวจัดการให้
ครับ
คุณครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอฟังที่ประจรสักหน่อย
หมอดุ
ครับหมอ
ไม่มีอะไรครับเป็นเรื่องปกติของกองพันนี้
ช่วยด้วยนะครับหมอช่วยเพื่อนผมด้วยนะครับ
นะ
หาอะไรอยู่ที่นี่
หมอ
ที่หายเฮ้ย
<laughs> หมอ
กูว่าเอาคนใหม่เหอะ
หมอลืมหมอ
เฮ้ย
เตรียมมานาน
หมอคนเดียวกับเรื่องตะกอบปะวะ
เดี๋ยวหมอขอฟังที่ประจรสักหน่อยนะครับ
เพื่อนกูตายแล้วมึง
หมอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับโอ้
หมอด้วย เลย
ไปตรวจอะไรตรงนี้ นี่
โอ้โหอุ้ยเว้ย เหยียบ นี่เดี๋ยวคนไข้ตื่นที่ผายเลยนะน่ะ
ไม่ได้โดน
คุณเหยียบตรงๆสิครับ หมอไม่ถึงจริงๆ
ตรงนี้ไป
โอ้โห คุณแล้วตายแล้ว แหม ใจแข็งป๊กเลยนะครับเนี่ย
ใจอยู่ข้างบน
นี่ผมสรุปได้เลยว่าเพื่อนคุณเนี่ย เป็นลมแดด
อ๋อแล้วจะเป็นอะไรมากไหมครับหมอ
ไม่มีอะไรเป็นเรื่องปกติเป็นลมธรรมดาเนี่ยแหละแต่มันอยู่กลางแดดก็เลยเป็นลมแดด
จะฟื้นยังไหมครับหมอ
เดี๋ยวหมอจะทำการรักษาโดยการผายปอด
เฮ้ย ผายปอดมันใช้กับคนจมน้ำหมอ
หมอรู้หมอเรียนมาอย่าเถียงหมอซิ
ได้แน่นะ
เดี๋ยวหมอจะขอผายปอดซะหน่อย
ได้ครับ
นะ
ครับหมอรีบช่วยเพื่อนผมหน่อยครับหมอ
คุณครับ
โอ้โหโอ้โห
หมอ
คุณครับ คุณ หลับสนิทใช่ไหมครับ
หลับเลยครับ
อ้าวทุกคนช่วยถอดกางเกงในให้หมอหน่อยเลย
หมอจะนอนทำไม
ไม่คนไข้เขาจะได้รู้สึกสบายตัวไง อ้าวนะหมอขออนุญาตผายปอดนะครับ คุณ
หมอหายแน่เปล่า
โอ้ยนั่นไข่หมอครับ
อยากรบกวนหมอ
เออ
หมอจะช่วยคนไข้
ขออนุญาตผายปอดแล้วกันนะครับ
มึงไปจับใจหมอได้ไง
ขอเต็มเต็มคำนะครับ
หมอหิวข้าวไหมวะ
หมอ ถอดไหมอ่ะ
หมอก็ไม่สบายตัวเหมือนกันละ
ไม่เรียบร้อย
ดีขึ้นไหมครับคุณ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยฟื้นแล้วหมอ ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ครั้งแรกยังไม่ฟื้นครับอีกสักปืนหนึ่งนะ ดีขึ้นไหมครับ อีกทีหนึ่งนะครับ
หมอ
คุณครับอุ๊ยเป็นลิฟต์เลยอ่ะ คุณตื่นแล้ว ดีแล้วโอ้โหไหนตบตูดหน่อยแล้ว
เออ
หมอ ตบทำไมละตูดอ่ะ
ตูดแน่นปักเลยนะครับเนี่ย คุณเป็นไงบ้างครับ
หมอผมคันตูด
น่าจะมีพยาธิไหนถ่างให้หมอ
หมอรักษาได้หมดทุกโรคเลย
หายแล้วครับหายแล้วไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยไอ้ดุนเป็นไงเนี่ย
ถือว่า รักษาสำเร็จแล้ว
ไหวเปล่า
ดี
เป็นลมอ่ะไม่ได้กินข้าว
ทุกคนอยู่ในความสงบตอนนี้แม่ทัพอัคนีมาถึงลานฝึกแล้ว
อัคนีมาด้วยแล้วเนี่ย
มาแล้วมาดูทหารใหม่
พี่ มาดิ
อ้าวไอ้อัคนี
จ๊ะ นู่นพี่ชายฉัน
วายุ
อ้าวอาทิตย์
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยให้ชนะเขาด้วย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง
อย่าให้พี่อายนะ
ไอ้หมอมาก่อนเลยนี่หว่า แล้วมีคนที่ ร่างกายไม่เพียงพร้อมหรือไงฮะ
พอดีว่า
มีคนเป็นลม
อ๋อ
ขอบคุณที่แม่